สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็น รถไซส์ใหญ่บ้างนะครับ Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันสิบแปด อ่าเพิ่งเข้ามาจอดวันนี้เลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คันนี้เงาแวบเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูนะครับ ตัวรถสภาพรอบคันของรถคันนี้กันดูนะครับ ก็ดูกันที่ด้านหน้านะครับ สภาพโคมไฟสวยใส สะอาดเลยนะครับ ตัวแลกเกอร์ไม่มีลอกนะครับ คันนี้นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ ที่ครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมนะครับ ดูสภาพใหม่สวยอยู่นะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ ก็ดูเงางามสวยงามนะครับตำหนิไม่มีเลยนะครับคันนี้ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ตัวด้านข้างนะครับล้อแม็กก็ของเดิมนะครับติดจากโรงงานมานะครับ มีโลโก้โตโยต้านะครับติดอยู่ที่ดุมล้อนะครับ กระจกข้างเป็นสีบรอนซ์เงินสลับกับสีดำมีไฟเลี้ยวติดมานะครับ สภาพสีนะครับ สวยงามอย่างที่เห็นเลยนะครับ มือจับประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่บานนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เป็นโคมไฟสีแดงนะครับ สลับกับสีขาวตัวโคมไฟสภาพสวยใสนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ด้านท้ายก็มีโลโก้นะครับ Fortuner นะครับ เป็นโครเมียมดูสภาพใหม่อยู่เลยนะครับ ดูข้างนอกกันแล้วมาดูข้างในกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ภายในเปิดมานะครับ เป็น คอนโซลสีดำนะครับ ตัวรถนะครับ เป็น หนังสีดำสลับกับสีน้ำตาลนะครับ คันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ตัวพวงมาลัยเป็น Multifunction นะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นหนังสลับกับลายไม้นะครับสภาพสวยมากนะครับ ไม่มีลอกไม่มีขาดนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับ หน้าจอเป็นระบบแบบทัชสกรีนนะครับ ตัวแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิได้นะครับผม หัวเกียร์สวยนะครับ ฝาครอบเกียร์เป็นลายไม้สภาพสวยนะครับผม ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสภาพดีเลยนะครับ ไม่ลอกไม่ขาดนะครับ ตัวสภาพเบาะผมดูแล้วเนี่ยใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ก็มีแอร์ ด้านบนนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผม เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ผมสรุปโดยรวมเลยนะครับคันนี้สภาพสวยเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ ชอบนะครับ หาสีนี้อยู่คันนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ คันนี้ผมพิเศษให้เลยนะครับ แถมฟรีค่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าโอนให้ด้วยนะครับ ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับ และผมแถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับ